เราสิมาทำลายสถิติบ่
อืม
บักหุ่งหนึ่งหน่วย ยัดจั่งซี้บ่
อืมเป็นยังกินสองหูผมว่ามันตั้งแนวจีบอกเนาะบอกอะไรเลยอ้าบ่
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สุคนนะครับมื้อนี้กับพ่อครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด
ครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด <laughs> มื้อนี้มากับเมนู
ป๊าด
ตำบักหุ่งพี่น้อง
จักสิแนะนำหยังแหน่เนาะ
กินเบิดบ้านมื้อนี้
น้ำลายแตก
<laughs> มีพี่ลวกหนวดหมึกมีขนมจีน มีไก่ไก่ทอดพร้อม เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี
น้ำมันต้มก็ผักบุ้งครับผักแก้ม
แม่น
ตำใส่กระปูพี่น้องมาต่อร้านใหญ่ห้างพี่น้องมื้อนี้บ่มีเขาว
ตำแบบบ้านเราเลย
บ่มีเขาวเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
สดคำใหญ่ๆพี่น้องหลับงัวเขียว
ลาบงูเขียว
อืม
อืม
อืมงูกรอบอยู่ครับ
เอาเส้นไปจุ่มน้ำดิ
อืม
คักบ่พ่อใหญ่
สวงนะพี่น้องเด้อ
หูหลูบไปพู้นแล้ว
เสียงมือมือเสียสวง
อืม
อืมข้างนอก
ปากกวางคำโปม
กรอบดี มะฮุงกรอบ
อืม
อืม
ร่างดีใส่เนื้อจ้ะ
อืม เถอะเถอะอีกหน่อย อืมทำไม ดีเลย อืม อืม
สดน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง
อืมคิดเลยเลย
เออ ปาด
ของเด้อ
อืม คัก แซ่บเนาะ
อืม
กินแนวนี้โดนเติบแล้วเด้อ
บ่ได้กินเรื่องขึ้นอยากพี่น้องอะส่วนจะปวงตามกินนะวะ ใส่ปูแบบ อืม
สิบนิ้วไป
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี
เอากระดาษมาเอา เอฟ ซี จริงๆอ่ะ บางยัดส่วนสาวปวงไทย เค เอฟ ซี ล้วนๆแต่สาวปวงหยันบ่แล้ว
อืม เอฟ ซี บ่มีสปอน
อ๋อ
อืม
เอฟ ซี ล้วนๆอืม อ่ะมาสิบีบให้
โอ้ อืมมีบอก
อืม อืม
อะไรอ่ะ อือหือ
อืม
อืม แต่โคบโคบ <laughs> อืม
ก็ข้าวเหนียวคือค่ะ
ไม่มีข้าวเหนียวไปหรอกอ่ะ เบอร์หนึ่งครับ
พอตอนนี้มันนัวนะ
บ่
แต่อันนี้กินก็แบบหุงค่ะ สดตะกำบักหุ่งเส้นบักหุ่งกรอบกรอบพี่น้อง ตอนบักนาวใส่น้ำบ่ มาใส่ไหนๆมานับกันแล้ว มาจ้ะ อืม
เนี่ย
สมบักนาวดีค่ะ
หลายอย่างพวกก็กินยัง ตอนเบิร์ดเดี๋ยวมันเนี่ย
เบิด
อย่าให้มันเสียชื่อบ่าวหยัด กับสาวปวงคำโปม อืม
อืม
ชอบกินข้าวอะไรกันนะพี่น้องนะ เอาอยากได้พี่น้องเด้อ มันนี่ก็จิตแล้วเถอะเปื้อเปื่อนแน่ไหม
หลายอีหลีได้บักหุ่งเป็นหน่วยพุ่นเด้อพี่น้อง เราสิมาทำลายสถิติบ่
อืม
บักหุ่งหนึ่งหน่วย ยัดจั่งซี้บ่
อืม มากสว่าง
อืม
อืม หมองแซ่บ ตำเสียงก่อน
เอาเลย อืม เส้นข้าวปุ้นก็ยาวดีคัก
อืม อืม คือส่งปวดข้างกระไตเนาะบาดเนี่ย คำใหญ่ปวดบ่ น้ำมาถึง
อาจนกรามลั่นก๊อกก๊อกพู้นล่ะ อืม
อืม
หนวดปลาหมึกนี่ก็กรอบดีคัก
ลองดีป่ะว่ากินคำใดคือเหมือนกันแล้วนอกไป
แซ่บ
เนื้อคูค่ำนะ <laughs> เป็นยังกินสองฮือผมว่า มันตั้งแนวจะบอกเนาะบอกอะไรเลยอ้าบอก
<laughs> อันนั้นก็บ่แม่นแนวแล้ว <laughs> เออมันก็สำหรับกินนั่นล่ะ
อืมได้เลยจ้ะ
อ้ามันก็สำหรับแบบว่า เออ
อืมเออได้เรื่อง
<laughs>
อืม เขียว เออว่าสัตว์
สมมุติกันบ่ได้กินนะสักคันเฮ็ดแนวอื่นอยู่สิ ฮ้อง <laughs> บางอย่างสิเฮ็ดแนวใด
ตกใจ
ตีนถ้ำออกโลดละติ <laughs>
อืม
ความเผ็ดเริ่มมา ราดน้ำก่อน
บ่แม่นหน่อไม้นะพี่น้อง ไม้ไผ่
ไม่ไพ่ยายเซย
อืม ก็มันได้ไปจักตอก
สวัสดีน้ำเกี่ยวของ
เป็นไงครับปวง คืออยู่บ่เฮา คืออยู่เนาะ
อืม แซ่บ เหลือน้อยเดียวหนึ่ง พันข้าวปุ้นจักบาทค่ะ ทำตาสวดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาจ้า
อืม นี่เด้อ ตัวได้ถูกต้องพี่ข้างเนี่ย กูห้าแล้ว
เผ็ดบ่
อืม อืม เอาเบิร์ดได้สักปวงเลยทำลายสติได้เฮานะ เบิร์ดอยู่บ่
เบิด
เบิร์ดเบิร์ดเงา <coughs> เดี๋ยวสิเก็บนี่เงาแน่นอนนะพี่น้องเด้อ
นะ
อดสาเบิ่งเด้อ
อุตส่าห์เบิ่งเอา
สู่ใต้สู่ใต้เพชรปานใดก็ได้
มีแต่แนวแซ่บๆนะอุตส่าห์เบิ่งเอา
จิบุ หมูก็ย่อยแล้วล่ะ
แตงผ้าขาวมากินนำกัน โอ้เห็นแล้วได้สิได้เข้าปากได้ อืมอันเซิร์นออกก่อน
อืม
อืม
อืมเจอเจอเจอเขาเลยเนาะ
อืม
เป็นสลามเหมือนกันพี่น้อง สลามบ้านเจ้าแปลว่าหยังพี่น้อง กระบงจักอยู่สลาม
มันคืออีหยังบ่เนี่ย
สลามคือภาษาอีสานบ้านผมเนาะสลาม คือปลายไม้พวกกิ่งไม้นะพี่น้อง แต่ว่าสลามเนี่ยน้องน้ำนะ
นะ อ๋อ
ก็จะจีวานแห่ให้น้องเนี่ย เอาไม้ลงไปฮึบไว้นะพี่น้องจิ้มจิ้มไม้ไว้น้ำจีวานกับปูสลามขึ้น
บ้านสาวปวงเอิ้นเหยาะ
บอก
อืม ไปลงเหยาะกู้เหยาะอ๋อเหรอ
เออ
เอิ้นเหยาะว่ามันเหยาะเสื้อผ้าแท้เนาะ
เขาเหาะบอก
<laughs>
แบบนี้เป็นสลาม น้ำหนักมันน้อยนะพี่น้อง น้ำแห้ง ปลาน้ำตื่น
ปลาสุกซุ่ม
คน แม่นคนจะไปลักวันแห่นะ เอาไปไม้ลงฮึบไว้
<laughs> เพิ่นจั่งบ่ได้ลักติ
อืมแต่วันบ่ได้เด้
อืม
อืมปุ่น
อืม
เป็นไง เดี๋ยวหรือเปล่า
อยู่ได้ อีกคนละคำสองคำ คำสุดท้าย
อืม
อืม
ปูมันเข้มดีแล้ว
เอาสาวปวงเก็บสลามให้
อืม เอากองห้าเอาเนี่ย
กล่อง
กี่จุด
ห้าอีก อืม
สอมนะเตื่อยขึ้นมาสอมนะ
สำใหญ่ สำสิบนิ้วพู้นเด้ขยับเขยื้อนได้พร้อม อืม
แม่โค
ได้ทั้งแบบคีบได้ทั้งแบบตัก
อืม อืม ผักบุ้ง
อืม ค่ะ
เข้มบอก
อืม
ก็ต้องยำครับปานนั้นเด้อ เรื่องปาก เอาเบิดเนี่ยคนละคำมา คนละคำคนละคำ
มา
โอ้น้ำซิ
ฮะ
น้ำน้ำน้ำกระเด็น น้ำกระเซ็น
จั่งว่าสาวปวงบ่อยากเอาใส่ร่วมกัน <laughs>
อ่า แป๊บนาทีเนาะพี่น้องนะ
อืม คักพี่น้องแปลนเอิดเติดว่าแม่นเดินวัดพู้นล่ะ <laughs> โอ้ยน่าลงไปแหลนเล่นจังเลยทำไมมันแปลนอืดตืด อื้อหือ มือกระป๋อ
อืม
หอม เอฟซีหรือบ่เบิร์ดฉันเนาะ หลายแนวหลาย
เอฟซี ไปเนี่ยพวก
ล่าพี่ล่าน้องเถอะ
ล่าแล้วแม่ชอบตัว
บ่าวยันน่ะล่าสาวปวงล่าหลายนะ
ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดด้วยนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ